ต้องต้องทีละคนไหมแบบต้องทีละอยากให้ฟังเสียงทีละคนหน่อยดีไหม
한 분씩 소개부터 부탁드려도 될까요?
เสียงเธอเหมือนยูยงชี สวัสดีครับ ยูยงนะครับผม พูดไทยชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้
태국어 요즘 엄청 잘하시네요.
Yes. สวัสดีครับ สวัสดีครับ แจ็คสันนะครับผม
ชัดเจน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับจูเนียร์ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ นายการที่ครอบครัวคุณนะครับ ไม่ใช่เด็กชายนะครับ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เด็กชายนะ
เป็นนายแล้วอ้าวขอเชิญทุกคนนั่งก่อนครับผม
앉으 실게요.
เชิญฮะเชิญฮะ โอเค อากาเซ่พร้อมไหม
아가새 분들 지금 다 준비되셨대요.
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอถามฝั่งนี้ก่อน ก็เซเว่นพร้อมไหมครับ
준비되셨나요, 멤버분들?
Yes.
เอ้ย
준비됐습니다.
다
준비됐습니다.
เอ๊
พร้อมกันแล้ว พร้อมกันแล้วไปพบกับช่วงแรกของเราเลยค่ะ
ช่วงแรกของเราคือ
โอ้ช่วงแรกเลยเหรอเร็วไหม
เน็กว้า
잠시만요. 지금 병현 씨는 네이키드가 나올 줄 알고 다고.
แบบแบบซีทรูมาเลยนะครับผม
시스루를 미리 다 입고 오셨다고 병 현 씨 는.
รู้ใช่ไหมจะมีช่วงนี้
เย้
รู้ใช่ไหม
นี่เขาได้เก็บมาเรียบร้อยแล้ว
แม่ ไม่ใช่อย่างนั้นที่ทะลึ่ง
ไม่ใช่
อ่ะ
คือไงครับถอด
네이키드 그런 노출이 아니고요.
จริงๆแล้วเน็กเก็ตในความหมายของเราก็คือการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกเปิด
เปิดปก
อก ถอด
숨김없 이 팬분들이 궁금해한 거는 다 알
ใจ
ล้วง
려드리겠다는 뜻에서 네이키드를 선택을 했습니다.
โอเค
โอเคนะแบมโอเคนะ
แจ็คสันอยู่โอเค
โอเค
잭슨 씨.
저 그런 비밀 말해도 되고 뭐 벗는 것도 되고 자신 있으니까.
คุณแจ็คสันบอกว่ามั่นใจทุกอย่างค่ะ